นะครับสวัสดี FC ทุกท่านวันนี้มาบ้านลุงแกะนะครับ นี่มาดูนกฝึกต่อจวดๆโหขันสนั่นหวั่นไหวทำคลิป ตัวบางตัวก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ มันขันทุกตัวไอ้มะนาวนั่นก็ได้เฉลยแล้วเนาะ
ติดตัว
ไอ้ตัว
ต้นมะยมมันยัง
ไม่ตัวกกเสานั่นเป็นนกอายุกงกี่เดือนนะ
ประมาณ4 เดือนกับครูแล้ว
4 เดือนแต่เรียกครูแล้ว
เอานกจดครู
เป็นเจ๊กหัวโตสองกุกเต็มเนาะเดี๋ยวไปดูเอาไปเดินเอามาหามาเดินดูเลยเดี๋ยว
เป็นจิต เต็มคารม
FC สนใจตั้งแต่นกใหม่ยันนกฝึกนะครับ นี่ตัวนี้
ตัวนี้
เดี๋ยวพาเดินดู ตัวนี้จะดิ้นหน่อยแปลกหน้า
ประมาณ4 เดือน
โอ้ขันทั้งวันนะเนาะ
เรืออ่อน ทั้งวัน
นี่นกสายภูเขานะครับใครอยากได้ไปชำรออายุนะครับสองกุกเต็ม
ไปทำเอา
คารมเรียกเจ้าพุทโธเรียกเจ๊กหัวโตนะครับ ตัวนี้ ทั้งวันนะครับพอผมมามันอายกล้องนะพอผมหลบไปขัน เนี่ยครับ ตัวนี้ น่ะไอ้สองกุกเอาไอ้ตัวนั้นพร้อมฝึกสุดยอดเลย สองเต็มจังหวะดีตัวนี้เสียงเพราะ เสียงกลางเลยเนาะลุงตัวนี้
ถ้าเราออกไปเดี๋ยวมันจะขันตัวนี้
<laughs> ขันนี้ละอ่ะตัวนี้ใครสนใจนะครับ ตัวที่หนึ่งโทรมาอ่ะเดี๋ยวลุงไปดูไอ้ตัวต้นมะนาวดีกว่า
ไปดูตัวนี้นะ
ตัวนั้นนก จะติดเฉลยละ
ติดเลยตัวนึงแล้ว
เล่นดีเรียก
เจ๊กหัวโตตัวนึง
เจ๊กหัวโตมีคลิปเดี๋ยวให้มีคลิปต่อใครสนใจ
ก็เปิดดูคลิปเอา
add ไลน์มาเดี๋ยวชมคลิปเดี๋ยวไปชมตัวเอานกมาหลายตัวนะครับ
แต่ไม่สวยนะลุงบอกว่าจะเข้าพะเนี่ยแล้วมันขัน
เดี๋ยวจะไปดูอีก ติดเฉลยแล้วเนาะ
ตัวนี้ติดเลยตัวนึงแล้วเนี่ย
ติดมาล่าสุดวันไหน
ไอ้มะนาวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเพิ่งเอาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ติดที่แล้ว เล่นดีเล่นกี่ไม้ครับ
เล่น2 ไม้
มะนาวเจ้ามะนาวตัวนี้
เจ้ามะนาวเนี่ย
เสียงกลางกุกเดียวเนาะลุง
2 กุกห้อย
อ๋อสองกุกห้อยสองกุกห้อยโอ้ตัวเตี้ยๆนกทรงเป็ด
ติดเลยตัวนึงแล้ว
บอกก่อนนะครับหางไม่สวยนะครับ
เมื่อบอกก่อน
นกลุงแกะไม่ต้องเอาหางสวยนก2 ปีแรกนี่ไม่ค่อยสวยหรอกครับ
ไม่สวย
ใครสนใจตัวนี้ติดเฉลยแล้วนะครับ ดูปีกชิด
ติดเฉลยตัวนึงแล้วตัวนี้ได้เฉลยตัวนึง
คามดี
ไปออกไปครั้งแรก
เล่นกี่ไม้นะลุงวันนึง
สอง
สองไม้
ไม้
สองไม้ก็วันหนึ่งเต็มเล่นทั้งวันนะครับ ขันไม่ขันก็ต้องทั้งวันใช่ป่ะลุง
ไม่ขันก็ต้องทั้งวัน
นี่นะครับเอาใครสนใจนะครับ ตัวนี้ติดเฉลยละสายภูเขา FC รออยู่นะครับนกลุงแกแล้วมีตัวไหนอีกลุงที่ว่าลุงฝึกไว้ไอ้พวกนี้ละนกใหม่ละ
อันนี้ อายุคงมาได้แต่มันยังไม่ค่อยขึ้นเห็นไหม
โอ้ยังไม่ขึ้นยังไม่นั่น
ยังไม่ขึ้น
นี่แล้วก็จะมีไอ้สองกุกตัวนู้นโอ้โหทั้งวันจริงๆเอาไปดูสองกุกลุง ตัวที่สามตัวที่สามตัวนี้ติดเฉลยแล้วนะตัวนี้
ไป มัน
คารมสุดยอดเลยกัน <laughs> อันที่คัดไว้นี่มีแต่คารม
เจ๊กหัวโตด้วยตัวนั้น
แล้วก็ตัวนี้มันเหมือนจะเป็น บางไพ่หรือเทพไหมมันยังไม่แน่ใจเนาะแต่ตัวนี้ฝึกได้
มัน ไม่แน่ใจตัวนี้
จะต้องแล้วก็ตัวนี้มีคลิปสองเต็ม
สองเต็มเลยนะ
คารมนะครับ
พร้อมฝึกตัวนี้
พร้อมฝึก
ถ้าอยากได้ก็ไปฝึกเอาเอง
นะครับ ปีกว่าแล้วว่า
ปีกว่า
ขันทั้งวัน ลุงแกได้เลี้ยงนกสองกุกขึ้นดีมาก
แต่ต่อไม่ค่อยติดเฉลย
ต่อไม่ติดแต่เขาเอาไปติดดีแปลกเหมือนกันแต่เลี้ยงขึ้น
เรื่อง แต่ เลี้ยงขึ้น
ผมเคยเอาไปตัวนึงโอ้โหในกล่องมันก็ขันเวลาส่งอ่ะ ไอ้นี่นะครับสุดยอดใครเอาไปฝึกได้เลยนะยืนอยู่ใกล้มันก็ขันไอ้เนี่ยครับสองเต็มนะครับตัวนี้ตัวที่สาม เดี๋ยวมีตัวไหนอีกลุงแนะนำตัวไหนอีกที่ว่าพอฝึกได้อันนี้พร้อมฝึกแล้วก็ฝึกได้ที่มีเฉลยแล้วก็มี
ก็ พอฝึก พร้อมฝึกแต่นี่ก็ใหม่อยู่มันจะ
โอ้ใหม่ใหม่นกใหม่
ไหวไหมเองเห็นครูมันใหม่เกิน
ใหม่อันนี้แต่ขึ้นนก
ขึ้นครูแล้วแต่ว่ามันจะฝึกไหวไหมล่ะนกใหม่มัน
ฝึกไม่ได้ต้องปี
กลัว
มันจะหลบ
มันออกไปแล้วเดี๋ยวมันนกออกก็มันเสียของ
เสียของนี่ต้องไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้อย่างนี้อย่างนี้
ยุคกงมันได้
ไอ้นี่ไอ้นี่นี่นี่
รู้เลยแต่เข้าพเนียดไปป่าแล้ว
ตัวนี้ไปป่าแล้วเล่นละ
เล่นแล้วแต่ยังไม่ได้เฉลย
กุกเดียวนะลุง
กุกเดียวเขาล้ม
เสียงเล็ก เพราะ
เล็กก็ไม่เล็กมากนะเล็กกลางๆ
คารมหางไม่มีนะครับไม่ต้องสวยน้องลุงแกะ เอาใคร
บอกก่อนให้เอาความสวยไม่ได้
เอาคุณภาพ
แต่เข้าพเนียดแล้วขัน
ใครอยาก เอาไปกี่ทีแล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ออกไปสองครั้ง
สองครั้งนะยังไม่ติดยังไม่ให้ติดเลย
ไปหลังบ้านครั้งนึงแล้วก็ไปป่าครั้งนึงแต่ยังไม่ได้เฉลย
เอาพาเริ่มเอาออกไปลาก มันนกใหม่กำลังขันกัน มีประมาณ4ตัวนะครับที่ว่าพอได้ ตัวแรกๆตัวสองกุกตัวตรงต้นเสานี้มันเป็นนก4 เดือนแต่มันขึ้นไวเนาะใครสนใจเอาไปชำก็ โทรมาแต่ที่ว่าหัวจะมีอยู่3ตัวมีเจ้ามะนาวนั่นแล้วก็ไอ้2กุก
สองกุก
มะนาวน่าจะเป็น2กุกแก้มนะครับ
สองกุกแก้มนะ
แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นกุกเดียวนะครับ ใครชอบนะครับนี่นกลุงแกะพามาดูละ นะครับนกแก นะครับวันนี้พากันไปเอาของดีมานี่อยู่นี่ <laughs> เอาท่านใดสนใจเดี๋ยวเราเอานกไปจดดูลุงหิ้วตัวนี้ไปจดดู นั่นนะลุงไอ้สองกุกนี่ไม่ธรรมดา เจ๊กหัวโตนะครับ น่าเห็นไหมนก4 เดือนมันจดครูอ่ะ ขึ้นตั้งแต่เดือนแรกลุงแกบอก เอาใครอยากได้เกรดนี้โทรมานะครับ คนปลายังไม่หลุดเลย นี่ตัวเก่ง <laughs> อาจารย์ออสนะครับ สุดยอดคารมอาจารย์ออส ไปจัดมาแล้ว เรียกเจ๊กหัวโตเลยนะลุงเนาะ
เจ๊กโต
คารมดีไหมตัวนี้
ขนมจัดด้วย ก็ได้มาสองตัวแล้ว ให้เองไปตัวนึงไงนกใหม่
เอาที่คัดไว้ชุดนั้นเหรอโอ้
แต่เองคิดนานนี่ไหนประมาณ4 เดือน5 เดือนนี่แหละเต็มที่ เนี่ย
เสียงกลางนะครับ อันนี้นกต่อนะครับ คารมสุดยอดเหมือนกัน ไปคัดเอามากับลุงแกเอาตัวหัวมาเลยนะลุงเนาะตัวหมานเลย อันนี้นะ
ยังไม่เคยกลัวเลยไหมเนี่ย
ดินดิ้นแม่งจดครูโอ้โห ครูก่อนนกต่ออีกนะครับ เอาอันนี้ครับ
เดี๋ยวลุงลองไปเอาตัวนั้นมาให้ดูลองเทมันจะคูไหม มันอยู่บ้านมันคูขนาดเวลามันไม่มีใครหามันนะ
ที่สอง นี่นะครับตัวนี้สุดยอดใครเอาไปชำมาอีกสัก6 เดือนนี่ฝึกได้เลยตัวนี้รับประกันเก่งแน่นอนอนาคต นกมันขึ้นตั้งแต่เดือนแรกนะครับขึ้นไวนะครับ ขนป่าไม่หลุดนี่จดครูเรียกทั้งวันขันทั้งวันตัวนี้2 กุกเต็มนะครับเรียกเจ๊กหัวโต ใครสนใจก็โทรมาครับ
แบ่งให้หมดเนี่ย ถ้าจะเอาอ่ะ
ตัวนี้เจ๊กหัวโตได้เฉลยแล้วนะครับฝึกได้เฉลยแล้วเล่นดีไหมลุงไปป่า
โอ้เอาดีพอออกมานี่มันขันเลยได้ยินนกป่า
เนี่ยครับเจ๊กหัวโต เรียกลาก
เล็กลากๆยาวๆหน่อยๆไอตัวข้างๆเองกับเจ๊กหัวโตเนี่ยนกไม้เนี่ย
นั่นแหละ
ลองนกมาจดดูไหมมันคูหัวมันคูหรือเปล่าวันนั้นลุงมาจดอ่ะลองเอานกเองอ่ะ
อันนั้นได้เฉลยกี่ตัวแล้วลุง
ไหน ไอตัวนั้นเพิ่งติด
เพิ่งติดแต่นกอายุขวบกว่า2 ขวบมั้ง
เกือบเข้าสอง
เกือบเข้า2 ขวบละ
แล้วนู่นตัวประยมตัวนั้นน่ะตัวนั้นยังไม่ติดแต่ลุงเอาไปฝึกแล้ว
เดี๋ยวพาไปชมตัวนะครับตัวนี้
แต่นกไม่สวยนะลุงบอกกับดูด้วยนะดูคลิปแก่ๆเนี่ย
ไม่ต้องสวยนกลุงแกะ
ไม่สวยบอกว่าเพราะงั้นลุงก็ไม่อยากแบ่งหรอก มันไม่มีนกสวยสักเนี่ย
แต่ขันทั้งวัน
แต่ขันทั้งวัน ดูเอา
สายภูเขาอย่างนี้แหละ
นั่นน่ะด้วยสองก๊กไปนะมันยุดนี่
สองกูบกันทั้งวัน เจ๊กหัวโต
เจ๊กหัวโต
คารมดีไหมลุงตัวนี้
โอ้โหนี่มีคัดมีหนุน อารมณ์ปล่อยเรียกคำครูคำเหมือนกัน นี่เหมือนกันเลยที่ลุงคัดนกอ่ะคัดนกแต่คารมได้ทั้งนั้น
ตัวนี้ครับติดเฉลยละ
ตัวเดียว นกชนขอบแล้ว แต่ยังไม่ได้เฟื้อ เนี่ยมันขันเนี่ยมัดมัน
2 เต็ม
สองเต็ม ตัวนี้ก็อายุคงได้แล้วเนี่ยแต่คุกเดียวเนี่ย
เนี่ยเหรอพร้อมฝึกเหมือนกัน
ยังไม่ได้ฝึก
แต่พร้อม
แค่ถ่ายไปถ้าเขาชอบก็มาเอาไปแต่ ถ้ายังไม่เอาก็รอให้ลุงฝึกก่อน เนี่ยตัวนั้นก็ออกมาเห็นหมอขันแล้วนะ อายุก็น้อย ลุงยังไม่อยากฝึกมันนะอายุคงไม่ได้นะ
นี่ที่ฝึกได้นี่เนาะ
นี่ตัวนึงแล้วก็ไอ้นั่นตัวนึง
2 กุกเต็ม
แล้วไก่ผ้าสีน้ำเงินนั่นตัวนึงอายุคงได้เนี่ย ของเหเนี่ย
สองเต็มคารม
ลมจัดลมหนา
คารมหนาเลยไหมลุงตัวเนี้ย เรียกคำคูคำเลยใช่ไหม
ปล่อยขนาดแล้วถ้ามันได้ถ้านกป่ามาแล้วมันปล่อยจังเลยแล้ว
แก่ครูแก่เรียก
แกกูแกเรียกไม่ขัดไม่หนุน ทำได้ยินนกป่าแล้วอ่ะ
นกสองกุกเล่นๆไปเผื่อมีอ่างมาเนาะเป็นอย่างนั้นเนาะนกสองกุก
มันเป็นงั้น
อันนี้ครับสองกุกเต็ม ตัวนี้เจ้าต้นมะยม ดิ้นแต่ขันนะครับ
ดิ้นแต่ขันใช้ปาก
เสียงเพราะเนาะเสียงเล็กไปหากลาง กุกเดียวคารม เสียงใสกิ๊กเลย มีคลิปเสียงทุกตัวนะครับนกลุงแกะวันนี้ จวดครับจวด ใครสนใจนะครับโทรมา ครับเดี๋ยววันนี้สรุปก็ใครสนใจนกฝึกนะครับอันนู้นอีกตัวนึงนะจวดอยู่นู่นนะครับ มีคลิปเสียงทุกตัว เสียงใสกิ๊กเนาะลุงเนาะตัวนู้น
ตัวนี้ใส่กิ๊ก
ออกป่าดิ้นแต่เล่นเนาะ ออกไม่ทันเลย
แบบว่า แต่ดิ้นแต่ว่าขัน
แล้วก็ไอ้มะนาวนี่ได้เฉลยตัวนึงนี่เฉลยมันอยู่นี่เนาะ
นั่นนะเฉลยกรงไม้หนึ่งนะ
ขันละ แล้วก็ไอ้สองกุกนู่นพร้อมฝึกนะครับแล้วก็
เอาไปฝึกเอาเอง
ไอ้นี่4 เดือนจดก็ครูนะครับ
พร้อมฝึก
เอาโอเคครับใครสนใจก็โทรมาเลยครับนกสายภูเขาลุงแกะนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับลุงแกะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ